กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็ จะมาพูดถึงนะครับมือถือโดนแฮกนะครับ มือถือโดนแฮกนะครับ สำหรับทุกวันนี้คือนะครับสิ่งที่นายช่างจนเจอนะครับนายช่างจนได้ตอบคอมเมนต์ไปหลายคอมเมนต์นะครับนายช่างจนก็สัญญาว่านะครับวันนี้นะครับนายช่างจนจะทำคลิปเกี่ยวกับนะครับ สมมุติว่านะครับหรือว่า เราโดนแฮกมือถือ เราจะทำอย่างไรนะครับส่วนมากที่นายช่างจนได้ตอบคอมเมนต์ไปแล้วว่านะครับแล้วว่าวันนี้จะมาทำคลิปให้นะครับก็สัญญากับเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านนะครับเกี่ยวกับการโดนแฮกมือถือนะครับนายช่างจนก็ทำคลิป มาถึงเมื่อวาน นะครับคลิปที่นายช่างจนอัดมาถึงเมื่อวานนะครับแต่วันนี้นะครับนายช่างจนก็สัญญาว่าจะทำคลิปให้นะครับว่าถ้ามือถือของเราโดนแฮกแล้วเราจะทำอย่างไร นะครับสิ่งที่เราจะทำเป็นอันดับแรกที่ง่ายๆเลยนะครับ ว่า มือถือของเราโดนแฮกแล้วทำอย่างไรนะครับสมมุติโดนแฮกปั๊บนะครับ ปิดอินเทอร์เน็ตทันทีนะครับปิดเน็ตนะครับปิดเน็ต นะครับ เน็ตเนี่ยคือนะครับเมื่อเขาจะแฮกเขาต้องแฮกมือถือเราผ่านอินเทอร์เน็ตเท่านั้น นะครับส่วนมากจะผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตยังไงเมื่อเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเขาจะสามารถนะครับเชื่อมต่อกับมือถือของเราได้ นะครับเมื่อเราโดนแฮก นะครับเราปิดเน็ตทันที นะครับ ตกใจทำอะไรไม่ถูกปิดเน็ตเลยนะครับทั้งเน็ตซิมและก็เน็ตมือถือนะครับปิดไว้ก่อนนะครับตั้งหลักก่อนนะครับตั้งหลักก่อนอันดับแรกปิดเน็ตเลย นะครับปิดเน็ตอ่า พอตั้งหลักเสร็จปุ๊บอ่าเราก็กลับมา เปิดเน็ต เปิดเน็ตนะครับ เปิดเน็ตเสร็จแล้วนายช่างจนจะพาทำอะไรอ่า ไปหาแอปพลิเคชันที่เรากดลิงก์นะครับส่วนมากการแฮกข้อมูลมือถือจะมาจากการกดลิงก์แล้วให้โหลดแอปพลิเคชัน นะครับให้เรานะครับจำให้ได้ว่าเขาให้โหลดแอปพลิเคชันอะไรมานะครับจำชื่อมันให้ได้แล้วเขียนใส่กระดาษไว้ ว่าแอปพลิเคชันอะไร นะครับแล้วให้เพื่อนๆนะครับไปลบแอปพลิเคชันนั้นออกนะครับอ่าไปที่การตั้งค่าเลยนะครับไปที่การตั้งค่าเลยปุ๊บ อ่าแล้วมาที่คำว่า แอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันกดเข้าไปที่คำว่าแอปพลิเคชันนะครับแล้วไปหาแอปนั้นนะครับที่เราดาวน์โหลดแล้วเราได้ล็อกอินหรืออนุญาตให้นะครับเขา เข้ามาในเครื่องของเราได้นะครับ ให้ลบออกนะครับลบอย่างไรสมมุติอ่าซูมนี้นะครับ เราได้กดโหลดมานะครับเขาให้ก็ให้เรากดลิงก์นี้แล้ว แล้วแอปนี้มานะครับสมมุติเป็นซูมอ่าสมมุตินะครับปุ๊บ แล้วให้เราทำการ มาที่คำว่าที่เก็บก่อนนะครับกดเข้าไปที่ที่เก็บเสร็จแล้วให้กดลบแคชออกนะครับลบแคชออก ก่อนนะครับอย่าพึ่ง อย่าพึ่งทำอะไรนะครับลบแคชเสร็จปุ๊บกดจัดการข้อมูล ตกลง แบ็กกลับไป กดลบการติดตั้ง กดตกลง ถอนการติดตั้งแอปนี้ออกไปก่อนนะครับ พอถอนเสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆ ไปที่ Google ของเรานะครับ Google คืออะไรนี่ Google ตรงนี้ นะครับกดเข้าไป เสร็จแล้วให้กดที่รูปโลโก้มุมบนขวา กดเข้าไป เสร็จแล้วกดจัดการบัญชี Google ตรงนี้ กดเข้าไป เสร็จแล้วเขาจะพามาหน้านี้นะเขาจะพามาหน้านี้ เสร็จแล้วให้เราเลื่อน เลื่อนคำว่าหน้าแรกข้อมูลส่วนบุคคลตรงนี้นะครับ แล้วข้อมูลความเป็นส่วนตัวนะครับ เลื่อนไปเลยนะครับกดค้างแล้วเลื่อนไปนะครับกดค้างแล้วเลื่อนไปนะครับแบบนี้ มาหาหัวข้อความปลอดภัย นะครับกดเข้าไปที่คำว่าความปลอดภัย เสร็จแล้ว นะครับเลื่อนลงไป หาคำว่าอุปกรณ์ของคุณแล้วกดจัดการอุปกรณ์ทั้งหมด กดจัดการอุปกรณ์ทั้งหมด เสร็จแล้ว มันจะขึ้นมาแบบนี้ จำให้ได้ว่ามือถือของเราเป็นรุ่นอะไร อ่ารุ่นอะไร นะครับถ้าไม่รู้ให้ไปที่การตั้งค่า แล้วไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับมันจะบอกรุ่นของเรานะครับ แล้วเราก็มาดูว่าอ่าตอนนี้นายจน ใช้ Galaxy เอ สิบสอง เห็นไหมครับ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งอยู่ในนี้นะครับอ้าวเราไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ แสดงว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันแฮกมือถือของเรานี่นะครับเราก็กดที่คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ อ่าเสร็จแล้วให้เรากดคำว่าออกจากระบบ ทันทีนะครับออกจากระบบทันที นะครับกดเลยนะครับแล้วคอมพิวเตอร์ก็จะออกจากระบบไปนั่นเองนะครับ ต่อมา ต่อมา หัวข้อนี้แอปของบุคคลที่สามที่มีสิทธิ์เข้าถึงบัญชี อ่าเสร็จแล้วให้เรากด จัดการสิทธิ์บุคคลที่สามตรงนี้ กดไปเลยปุ๊บ มีแอปไหน อ่า มีแอปไหนหรือแอปที่เราจดไว้เอ๊ะมันชื่อนี้นี่ อ่านี่ชื่อนี้ประมาณนี้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างอ่าชื่อนี้ เรากดที่ชื่อแอปนี้ เสร็จแล้วให้เรากดนำสิทธิ์ออกตรงนี้ทันที ปุ๊บ อ่า พอกดนำสิทธิ์ออกปุ๊บเสร็จแล้วอ่าเสร็จแล้ว เราต้องไปเปลี่ยนรหัส Google ใหม่ อ่าเปลี่ยน password นะครับไม่ใช่ว่าทำสองแบบนี้แล้วจะหายนะครับให้เปลี่ยน password นะครับเปลี่ยนเพราะว่าอะไรนะครับเมื่อมีการ login เข้า ในมือถือของเราเขาจะ save password Google ของเราไว้ นะครับให้เราเปลี่ยนทันทีมาที่ข้อมูลส่วนบุคคล ปั๊บ อ่า เสร็จแล้ว ให้เปลี่ยนรหัสผ่าน ตรงนี้ เห็นไหมครับให้เปลี่ยนรหัสผ่านทันที อ่าตรงนี้นะครับเปลี่ยนรหัสผ่านอ่าเขาจะให้เราป้อนรหัสผ่านของเรา เข้าไปแล้วกดถัดไปแล้วก็ไปเปลี่ยนรหัสผ่าน นะครับแล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่าน เสร็จแล้วพอเปลี่ยนรหัสผ่านเสร็จแล้วแบ็กกลับไป ไปที่คำว่า ความปลอดภัยเหมือนเดิม กลับเข้ามา กลับเข้ามาตรงนี้เหมือนเดิม อุปกรณ์ทั้งหมดนะอุปกรณ์ของคุณตรงนี้ นี่ให้เรากดอุปกรณ์ทั้งหมดตรงนี้อีกทีหนึ่งปุ๊บ อ้าวคอมพิวเตอร์มาอีกแล้วอ่า คอมพิวเตอร์มาอีกแล้วแสดงว่า คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ save password ของเราไว้ ให้เรากดออกไปอีกทีหนึ่ง อ่ากดออกจากระบบจากคอมพิวเตอร์นี้ไปอีกทีหนึ่ง นะครับออกจากระบบตรงนี้นะครับสมมุติว่ากดปุ๊บออกจากระบบตรงนี้ แล้ว เขาก็จะไม่สามารถ เข้า มือถือของเราได้อีกประมาณนี้นะครับแต่ส่วนมากให้เราทำเร็วๆนะครับทำไปเลยตามคลิปนี้ครับทำเร็วๆนะครับเอาเขาออกเอาแอปของเขาออก แล้วมาเปลี่ยนรหัสผ่าน Gmail แล้วเข้ามาเช็คว่าเขายังเข้ามาในมือถือของเราอีกหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ เราก็จะสามารถนะครับ เซฟความปลอดภัยให้มือถือของเรานะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับเรื่องแอปธนาคารนะครับ เขาจะไม่สามารถแฮกได้นะครับส่วนมากจะแฮกแอปธนาคารได้ยากนะครับแต่จะ หลอกหรือขู่ให้เรานะครับขู่ให้เราโอนเงินให้เขา นะครับส่วนมากจะขู่ให้เราโอนเงินให้เขานั่นเอง นะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม้เด็ด คือ ล้างเครื่องเลยอ่าล้างเครื่องทันทีนะครับ ตั้งค่านะครับมาที่ตั้งค่านะครับก่อนจะล้างเครื่องอย่าลืม ลบ Account ออกให้หมดนะครับลบ Account ออกให้หมดนะครับลบ Account อย่างไรนะครับลบ Account อย่างไร มาที่ บัญชีและการ backup ตรงนี้ มาที่จัดการบัญชี ลบ Google ออกให้หมดนะครับที่เป็น Google นะครับลบออกให้หมดนะครับกดลบ Account นะครับลบออกให้หมดนะครับ พอลบออกเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรากดคำว่า Reset แล้วก็ Reset ค่าโรงงานนะครับ Reset ค่าโรงงานไปเลย นะครับแต่ถ้ากลัวนะครับกลัว กลัวว่ามันจะติด Account อีกนะครับให้ลบ Google ออกเสร็จปุ๊บมาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์มากดที่ข้อมูลซอฟต์แวร์ มาที่หมายเลขรุ่นกดย้ำๆไปให้มันมีโหมดนักพัฒนาขึ้นมากด back กลับกด back กลับมาเจอทางเลือกผู้พัฒนาตรงนี้กดเข้าไป เสร็จปุ๊บมาโยกสวิตช์คำว่าปลดล็อก โอ อี เอ็ม นะครับมาโยกสวิตช์คำว่าปลดล็อก โอ อี เอ็ม แล้วใส่รหัสผ่าน ถ้าใครมีรหัสผ่าน อ่าเปิดใช้งาน ประมาณนี้แล้วเราค่อยล้างค่าโรงงานนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนมากจะทำประมาณนี้แล้วจะหายนะครับแล้วจะหายนะครับ แต่อันดับแรกทำอะไรไม่ถูกปิดสัญญาณเน็ตไว้ก่อนนะครับจะปลอดภัยเป็นอันดับแรกให้เราตั้งหลักก่อนนะครับแล้วค่อยมาไล่ไปลบทีละขั้นตอนเหมือนที่นายช่างจนบอกนี้นะครับก็คลิปนี้ก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ